เครื่องสำรองไฟแบบพกพาแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 48,000 มิลลิแอมป์ใช้เสียบพัดลมได้ ใช้เสียบหลอดไฟได้ ใช้แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือได้ และจะใช้งานได้ประมาณกี่ชั่วโมง มาดูสเปคข้างกล่องกันนะครับ เปิดใช้งานหลอดไฟ LED ขนาด 5 วัตต์จะเปิดได้ยาวนานประมาณ 28 ชั่วโมง เอาไปใช้แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปอยู่ได้นานประมาณ 9.6 ชั่วโมง ถ้าไปเปิดกับทีวี LCD ขนาด 110 วัตต์จะเปิดได้ประมาณ 1.3 ชั่วโมง ถ้าไปต่อกับโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปขนาด 50 วัตต์จะเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ 2.8 ชั่วโมง ถ้าเอาไปต่อกับคอม1เซตขนาด 150 วัตต์จะเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ 1 ชั่วโมง และถ้าไปต่อกับพัดลมขนาด 40 วัตต์จะเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ 3.6 ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าเครื่องกันหน่อยนะครับว่ามีช่องอะไรบ้าง ด้านบนสุดตรงนี้เป็นช่องเสียบชาร์จเครื่องสำรองไฟ ชาร์จได้ทั้งไฟบ้าน มีชุดอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านไปให้ ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ผ่านทางแผงโซลาร์เซลล์ได้ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 18 วัตต์ 20 โวลต์ อันนี้ก็อยู่ในเซ็ตแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่องเสียบปลั๊กไฟ AC ปุ่มเปิดปิดไฟฉาย ลองเปิดไฟฉายนะด้านข้างตรงนี้มีไฟฉายนะครับ ปรับแสงได้ 3 ระดับนะครับ อันนี้เป็นระดับที่ 1 ระดับที่ 2 สว่างน้อย ระดับที่ 3 จะเป็นโหมดไฟกระพริบนะครับ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีนะครับ ถือหิ้วพกพาได้เลยนะ ตรงนี้มีช่อง DC 2 ช่อง และช่อง USB 2 ช่อง เอามาเสียบกับหลอดไฟได้ ชาร์จแบตมือถือ เสียบปลั๊กไฟพัดลม แล้วก็เปิดใช้งานเลยนะครับ พัดลมหมุนติดขึ้นมาแบบนี้ ไฟก็ติดสว่างขึ้นมาแบบนี้เลย สายแคมปิ้ง สายท่องเที่ยว สายเดินทางต้องมีเอาไว้แล้วนะครับ เป็นเครื่องสำรองไฟรุ่น EG 008 PB Power rate อยู่ที่ 150 วัตต์ แบตเตอรี่อยู่ที่ 48,000 มิลลิแอมป์นะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนเพียงพูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์